ลูกสุดท้าย
ลูกสุดท้ายลูกสุดท้าย
5,000 ครับ
5,000
กลัวไม่ได้ขึ้นมาบนเวทีเลยเนี่ย เอาอีก
ลูกที่สองนะฮะ
ลูกที่สอง 5,000 ครับ
5,000
ข้างล่างมีไหมครับลูกสุดท้ายครับมีเวลาน้อยครับ
5,000
เพราะจะต้องไปหนองหัวฟานต่อแล้ว อีแม่คอยอยู่
ต้องไปเมืองใหญ่
อีแม่คอย
โอ้ยเท่าไหร่อาจารย์เท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ
เมื่อกี้เท่าไหร่เมื่อกี้เท่าไหร่
เมื่อกี้5ครับข้างบน5
5,500
เท่าไหร่ครับ
5,500
6,000ค่ะ
6,500 6,500ครับ
เท่าไหร่ครับ
6,500
เท่าไหร่
เท่าไหร่ฮะ
6,000
ตอนนี้ 6,500 แล้ว ตอนนี้ 6,500 6,500 ตอนนี้ 6,500 ครับอยู่ที่สุดท้ายจะได้ 6,500 ตัวนี้นะครับ
ลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายผมต้องเรียนอย่างนี้ครับเวลาเรามีน้อยเพราะจะต้องเดินทางไปที่หนองหัวฟานขามสแกแสงครับเพื่อเปิด
ตอนนี้ 6,500 อยู่ตรงนี้นะครับ 6,500 นับครั้งที่หนึ่งครับ ใครให้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับยกมือขึ้นนะครับ 7,000
7,000 ครับ
คนไหนครับคนไหนครับ 7,000 นะครับ 7,000 ครับ 7,000 นะครับ
เท่าไหร่ครับ 8,000 ครับ
เอา 8,000 ตอนนี้ 8,000 ผมปลื้มจิตเราบอกปลื้มใจ
ผมภาวนาอย่าให้ถึงหมื่นนะครับ
8,000 บาทตอนนี้ครับ
แค่ 12,000 ก็พอ
ได้
8,500 แล้วค่ะ 8,500
8,500 8,500
สาธุอย่าให้ถึงหมื่นนะครับสัก 12,000 ก็พอ
8,500 ครั้งที่หนึ่ง 8,500 ครั้งที่หนึ่งครับ
เท่าไหร่ครับ
8,500 ครั้งที่สอง
ว่าไงครับ
เท่าไหร่คะ
อ้าวคนนั้นกำลัง
บวกลบคูณหาร
ยกมือขึ้นครับ
กำลังโอนเงินทางเน็ตครับกำลังโอนเงินทางเน็ต
กำลังขออนุญาตอยู่ขออนุญาตอยู่
ตอนนี้อยู่ที่ 8,500 นะครับ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ยกมือขึ้น 8,500 คนไหนครับ คนไหนครับ 8,500 ครับ
กำลังโทรอยู่
ติ๊กตอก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 
8,500 คนที่ครั้งที่สองนะครับ
เท่าไหร่ครับ 9,000 ครับ
9,000 ครับตอนนี้ 9,000 ครับ
เดี๋ยวกิฟให้อีกพันหนึ่งเป็นหมื่นพอดี
ครับผม
พอเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเชิญมอบบนเวทีทีละท่านนะคะแล้วก็จะถ่ายภาพร่วมอีกครั้งหนึ่งนะคะ
9,000 ครับตอนนี้ครับ 9,000 ครั้งที่หนึ่งอาจารย์
ครับผม
ครั้งที่หนึ่งครับ
9000
ครั้งที่หนึ่งครับ 9,500
ครับ
9,500 ครับ
เสร็จแล้วท่านที่ได้ทุกคนทั้ง5ลูกบนเวทีเพื่อถ่ายภาพกับนักกีฬาครับ
แล้วก็ผู้สนับสนุนถ่าย
9,500 ครับอาจารย์
9,500 ครับ
อาจารย์ครับครั้งที่หนึ่งเลยนะครับ
ครับผม 9,500 ครั้งที่หนึ่งผมภาวนาแล้วอย่าให้ถึงหมื่นแค่ 12,000 ก็พอ
9,500 ครั้งที่หนึ่ง
ครับ
โทร
เท่าไหร่ครับ 9,600
ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
ไม่เป็นไรครับสนุกสนานครับ 9,600 ครับ
นี่ สีสันสีสัน
9,600
สีสันสีสัน
9,600
10,000 บาท
10,000 บาท
10,000 แล้วครับ 10,000 แล้ว
10,000 บาท โอ้
10,000 แล้วครับ 10,000 แล้ว
10,000 บาทครับ
10,000 บาทครั้งที่หนึ่งค่ะ
หนึ่งแล้วครับ
นี่ แค่หักถึงมือสองให้น้องปลื้มจิตตบให้ดูเลย
ครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ10,000 บาทครั้งที่หนึ่งแล้วค่ะ
10,000 บาทครั้งที่หนึ่ง
ครับมันเป็นไปตามที่ผมภาวนาไว้ครับ
หนึ่งแล้วหนึ่งแล้วหนึ่งแล้ว
นับแล้ว
หนึ่งแล้ว
นับแล้วนะครับ
เรา
10,000 บาทครับเป็น
10,000 ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รูป
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยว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 
10,100
หนึ่งโอ้สู้มากสู้มาก
โอ้ยเดี๋ยวขอพูดภาษาโคราชสักหน่อยไปอุ้ยแม่เอ้ยแม่เอ้ย
ตอนนี้ ทีม